uh-huh สัมภิเนียมิตาสาวุทานตังครีมีคขาลางุุธิตโครสเสนามารังทานาทิทรมมวิทินาชิตตวามุเนนโทตันเตชาสาภาวตุเตชัยมังขาลานิมาราติเรกามพิโยชิตตสาพา ราติงโขรัปนาราวะกะมะข,มะทะทขามทาทายา้ังคันติสุทันตวิทินาชิตตวามุนีนทวตานเตีชาสะพวตุเตียชัยยมังคาานินารา คีรินขะชาวารางอติมาตาพูตังทาวาคิจากมสนีวัสสุธารุนันตงเมตังภูเสกวิธินาชิตาวาโมนโทตันเตชะสาภาวะตุเตชยมังคาลานิอุคีตคาคมมติหาทสสุธา โรนันตังทาวันติโยชนะปะทังคูลิมาลาวันตังอีเทีพิสังคาตามโนชิตาวาโมเนโทวตันเตชะสาภาวุเตชะยามงคาลานิกาตาวานากาธรมุทารังอิวะคาพินนยาจินจายทุ ทาวทวะจานะชยกายยมเชสันเตนโสมวิทินาชิตาวามุนโทัวตันเตชะสา,าภาวตุเตชายามังคลานิสจัจวิหายามติสจัจกวาทาเกตุงวาทาพิโรปิตามานังอติอันทพภู ทาตังปัญญาปะเทียปัจาลิตตชิตว,วามุเนนโวตันเตยชาสาภาวตุเตียชยามังขะลานินันทวปะนัน พุทธคังวิพุทธังมาเหติเปื่เตนะเทระพุทธคีณธรรมะปัญตัวอีทัวปะเทสวิทินาชิตตวามโมเนนทัวตานเตีชาสาภาวตุเตอชัยยัมังคาลานิทุคาหะเทียธิพุทธคีณาสุธาธาธ ทิชุติเมียทิภากาพิธานังยานาคาเทนาวิทินาชิตตวามุนีโัวตันเตชาสาภาวตุเตชัยามังคาลนิเอตาปิพูทธชัยามังคัลอาทัคาทายโยวาจโนทินาทินีสารเตียมตันที ยหิตวานิยกัววิวิธานิจุปัตถวานิโมคังสุคังอธิคังมยนโรโสะปัญโยมหาการุณิโกนาโทหิตายสาะปานินางปุเรตวาปารมีสาะปาโตสัมพ ทิโมตามังเอเตนะาสาจาวาชเชนหัวตุเตชะยมังคลังชะยันตัวโพธิยาโมรเรสศกายานา ชัชโยโหหิชัยาสุชัยามงคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทาวิปุคะเรอภพิเสเกสาภพุทธานังอาคาปาโต ปโมทติสุนาคาตังสุมาคาลังสุปาพาตังสุหุติตังสุขโนสุโมหตัวจะสุยทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังว่าจากรรมปัทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมังปณี เทติปทาคินาปทฏานินานิกะตะวานาละพันตาเทปทาคินี